เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นปลาหมึกทอดใหญ่ๆทุกคนเขาก็จะมีหลายไซส์แบบนี้เลย
อ๋อมาม้า
แบบญี่ปุ่น
นี่อะไรอันนี้อะไรเนี่ย
ว้าว อันนี้เป็นน่าจะเป็นไอ้นี่นะ
ไอติมป่ะ ใส่เลย
คาเนโมจิ เป็นชานมไข่มุกอ้ออูนิทุกคน ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หอยเม่น ว้าว
สวัสดีครับวันนี้บ้านบ้านสไตล์น้องเบนพามา
พามาไหนจ๊ะ เดินเที่ยวที่ไหนครับเนี่ย
ปลาตลาดปลาบางแสน
ตลาดปลาบางแสนแสนแสน ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเพราะเรามาจากที่จอดรถ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ คนจะค่อนข้างเยอะมากๆเลย
ใช่ใช่วันนี้คนเยอะมากเนาะ
ใช่แล้ว
จอดรถแทบจะไม่มีที่จอด
เรากำลังจะเดินไปนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจอดอีกที่หนึ่งเนาะ ไม่ใช่แบบตัวใกล้ตลาดเท่าไหร่
ใช
อันนี้คือ่แบบรถที่วิ่งสัญจร ขอเวลาหนึ่งแป๊บในการข้ามนะครับผม
ไป ไปเราไปดูว่าข้างในจะเป็นอะไรบ้าง
จะมีอะไรบ้าง ไปกันโลดฮะ อันนี้เราเข้าจากทางข้างหลังตลาดอะ
ใช่ เอ้เพราะว่าเรามาจอดรถตรงด้านหลัง
ใช่แล้วใช่แล้ว เขาจะมีแบ่งเป็นสองโซน เขาบอกว่ามันมีโซนใหม่ด้วย
โซนใหม่มันอยู่ตรงไหนวะ
เราอะ ก็ข้างๆกันนี่แหละ แค่ข้ามถนนข้ามแค่นั้นเอง
เหรอ อ๋อนี่นี่โซนใหม่ปะ
อันนี้โซนเก่าที่เราเข้ามาที่เรากินหมึกช็อตอะ
อันนี้โซนเก่าที่เรามาเดิน
อืม เป็นไงให้บรรยากาศเหมือนอยู่แบบ ญี่ปุ่นของแท้เห็นปะมีที่นั่งมีแบบ Photoshop แบบว่าที่แบบถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ตลาดนี้เขาเน้นไปทางแนวญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่นหน่อยค่ะ ใช่แล้ว ดูว่าจะเป็นจะไร มีหลายร้านนะ น้ำไอติมอะไรแบบเนี้ย ก็ค่อนข้างเยอะ สำหรับคนนั่งกินอย่างเงี้ยก็มี โอ้ แต่แดดจะค่อนข้างแรงนิดหน่อยปะ ไอศครีม เจ้าอีสานก็มีว่ะ
อ๋อ อันนี้เขาเปิดใหม่แล้วเหรอ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบว่ามานั่ง
โซนนี้เปิด
นี่ไข่หมึก
มีเยอะแยะเลยนะ
ว้าว อันนี้มีขนม ขนม Japanese เห็ดย่าง
เดินไปเลยเดินไปเลย เดินไปเลย
แล้วก็อันนี้เป็นเป็นทุกคนดูปลาหมึกดิ ตัวบึ้บๆเลยอะ ใหญ่มาก มีแบบเป็นกระดองปูแบบใส่ชีสก็มี ชีสโคตรยืด อันนี้คืออะไรอะ Float drink butter beer
ตุ้ม เดินโซนนี้กัน
เป็นแบบนี้เหรอ น่าลอง
เราจะไม่ค่อยเน้นกินอะไรนะวันนี้เรากินมา
จะไม่ค่อยเน้นเพราะว่าเราอ่ะอิ่มมาแล้ว
อิ่มมาก
แต่ว่าเราจะพามาชมบรรยากาศมากกว่านะคะก็คนค่อนข้างเยอะเนาะ
โอ้แต่วันนี้คนเยอะมากเนาะ
คนเยอะมาก
ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยนี่ไงร้านพิงกี้ นี่ไงร้านพิงกี้เจอแล้ว
เขี้ยวหางเลยนะ
อ๋อนี่ร้านคุณพิงกี้ แต่วันนี้คุณพิงกี้ไม่มาอันนี้ก็จะเป็นแบบปลาหมึก
เขาน่าจะไม่มามั้ง
อันนี้เป็นปลาหมึกทอด
เนี่ยต้มร้านพิงกี้
เบน
มาป่ะมีป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นปลาหมึกทอดใหญ่ๆทุกคนเขาก็จะมีหลายไซส์แบบนี้เลย
อ๋อมามา
ทำไมหน้ามันเหมือนได้รูปอ่ะ
นี่
เหมือนกันนั่นแหละ
ร้านของคุณพิงกี้
นี่ไงแต่เขาไม่มา
น้องมาบอกแต่แต่ว่าหรอวันก่อนเนี่ย
เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดนั่นแหละ ก็จะได้ทั้งตัวแบบนี้เลย
แต่เขามีหลายอันนะทราย
ใช่ หลายรสชาติ
ใช่
เอาเลย ขอสิบบาท
อ๋อ
สิบบาท
ตัวอะไรนะ
อยากลองไหม
เอาตัวยาวอย่าง
จะไปหยอด ตุ๊กตา
อ๋อเขาจะเปิดอีกที่หนึ่งอยู่
ก็มีหลายอย่างนะเห็นปะเป็นข้าวก็มีนะทุกคนอย่างเงี้ย
เออมี
โอ้ยอยากกินอันนี้จังขนมแต่ว่าอิ่มมากอ๋อเป็นไข่ม้วน แบบชีปุ่น
นี่อะไรอันนี้อะไรเนี่ย
ว้าว
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นน่าจะเป็นไอ้นี่นะ
ไอติมป่ะ ใส่เลย
คาเนโมจิเป็นชานมไข่มุกแล้วแบบว่าก็จะสูงแบบนี้เลยทุกคนอันนี้เห็นปะน่ากินมาก
ชิมกินกัน
น้องอ่ะ
ฮะ
เน้นวีฟเป็นหลัก
แก้วนึงกินกี่คนเนี่ย
สิบคนได้ไหม
กินไหมอ่ะ
แก้วกินสามคน
ใส่กินอ่ะชิมป่ะ
โว้ทุกคน
เออ
กลับไปร้านนั้นบอกว่าจะไปซื้อสติ๊กเกอร์ อยู่ไหน
ใส่เอาป่ะสักแก้วนะ
เอาหรอ ต้องสั่งตรงนู้นป่ะนี่รับของ
เอาอะไร
นี่นะน้องเขาวันนึง
สุดยอด
วีฟสูงร้อยเก้าบาท
นั่นเหรอกี่บาทนะเป็น
ไล่เก้าบาท
ร้อยเก้าบาท
ไปกินเดี๋ยว
อันนี้เป็น
มึงกินกันนะ
น้ำแข็งใส
อยากกินก็จะซื้อให้กิน
อันนี้น่ากินอ่ะ
กินมาเสี่ยงนะคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวกินแก้วเล็กๆเนี่ย
เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นนะไซนี่อะไรอ่ะไซ
อันนี้น่ากินอ่ะกินนี่บ่หรอ
กินเลย
ใจเป็นขนม
กินเลย อันนี้ก็น่ากินนะ
ยังไม่รู้ นี่อะไรอ่ะ
น้ำแข็งใส นี่ค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะแบบต้องการแบบไหนคือมีหลายอย่างมากอะเลือกเลือกไม่ถูกเลยเดี๋ยวขอเราเป็นบิงซูใช่ไหม
ไม่เอาไปไปเออไปเดินดู
นี่ เป็นบิงซูเดี๋ยวเราลองดูก่อนด้วยหลายอย่างแล้วเรามานั่น ไป คนค่อนข้างเยอะมากๆทุกคน
แต่โซนใหม่นี้มันโอ้โหคนเดินเยอะเนาะโซนใหม่นะ
ถูกต้อง โอ้เจลลี่ อันนี้น่าจะเป็นแบบสำหรับตักแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์แน่นอนเลย อันนี้ก็จะจิ้มแบบเป็นฟองดูช็อกโกแลต
ไหน
น่ากินอ่ะ
อันนี้หนังปลา
มีหลายร้านมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหนังไก่เขย่ากรอบนะคะ
เอาหนังไก่
อันนี้เป็นโซนตลาดปลาบางแสนนี่โซนใหม่ที่เรามาดูนะ ถ้าโซนนู้นก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบหมึกช็อต แต่นี้จะเป็นโซนขนมหวานนะส่วนใหญ่ นี่ไดฟุกุ ชาจอเบอร์ยี่ เว้ยนี่น่ากิน อันนี้เป็นแบบเป็นซาซิมิก็มีเหมือนกัน หมึกช็อต
อืมแต่เมื่อกี้โซนโน้นมันแออัดเนาะ
หึ
โซนโน้นคนเยอะมาก
ใช่
โซนนี้เลยเลย จะไปกินพุท
อันนี้ก็จะเป็นของกินแหละ ไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ว้าว ถ้าบรรยากาศกลางคืนถ้านั่งแบบ feel อย่างเงี้ยเห็นปะเขาก็จะมีดนตรีสดด้วย
กลางคืนน่าจะอันนี้ ชิวๆกว่านะ
ตอนกลางคืนน่าจะแบบว่า คนน่าจะค่อนข้างเยอะขนาดนี้ก็เยอะเหมือนกันนี่หมึกเขาเรียกว่าเป็นหมึกแดง อ่า เดี๋ยวเราไปดูโซนอีกโซนหนึ่งที่ครั้งที่แล้วที่เรามาเราไม่ได้มาเดินโซนใหม่วันนี้จะไปเดินโซนเก่า ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งกัน เราจะไปดูดีกว่าว่าโซนนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมจากที่เรามาครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเราไม่ตัดคลิปเราแบบมาเหมือนแบบว่าไม่ได้ตั้งใจไงครั้งนี้ก็เลยแบบจะมาทำเป็นคลิปพาเที่ยวมากกว่า
โซนนี้จะเป็นพวกอาหารเนาะ
ก็จะเป็นแบบของกินนะส่วนใหญ่เนาะ ของหวานโซนนู้นจะเน้นเป็นแบบของหวานเยอะ ซะมากกว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกของคาวแหละอย่างเงี้ยมีนะของหวานก็มีแต่ว่าเน้นของคาวมากกว่าอันนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็มีน้ำไก่อะไรแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะมีแบบเป็นอาหารทะเลสด ก็จะเป็นกุ้งที่เขาแบบว่าพร้อมย่างพร้อมนึ่งอะไรให้เลยนี่เป็นหัวแก้วแบบนี้เลย ถือว่าใช้ได้มากเลย มีหลายร้านฝั่งนี้จะเป็นของสดซะส่วนใหญ่
เนี่ยของสดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ใช่โซนนี้ก็จะเป็นของสด มีทั้งปูทั้งกั้งเยอะแยะไปหมดเลย
เป็นตลาดสด
แต่เราไปดูโซนนู้นก่อนดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นสำหรับหมึกสายปะที่เป็นแบบเป็นช็อตๆถ้วยๆแบบนี้เลย
ฮะ
เป็นหมึกสายช่างแบบช่างขีดเอา
นี่หมึกสาย
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ายำแซลมอนอะไรประมาณนี้ อ่า ฉันอยากลองขนมหวานอันนึงมากเลยอะที่เป็นชานมไข่มุกที่แบบเป็น
ไหน ตรงไหนอะ
ที่ทำเป็นเหมือนอาหารที่เป็นเหมือนเขาเรียกนะ
ตรงไหนอะ ตรงนู้นเหรอ
น่าจะเป็นโซนข้างหน้าตรงนู้นมั้ง ที่ว่าเป็นเหมือนแบบเป็นชานมไข่มุกแต่ว่าทำเหมือนราเมนอะ
นู้นนู้นเหรอ
ไม่ไม่น่าจะเป็นโซนข้างหน้าหนูนะเมื่อกี้ไม่ได้เดินไปดู อันนี้พาดูก่อนเฉยๆอันนี้ก็เป็นแซลมอน
ดูเดี๋ยว
โอ้โหนี่หรอแหล่งของหมึกสายอยู่หรอเขาชอบอยู่ในท่อเหรอ หอยก็เยอะมากโอ้หอยตัวใหญ่เนี่ย โซนของสดที่แท้ทรู แล้วก็นี้ก็ปลาหมึก
ร้อยเก้าสิบ
ปูไข่ โอ้ยนี่แบบพร้อมแกะพร้อมทานเลย สนใจไหมคุณแม่ ตอนเนี้ย <laughs> ไม่ไหว อันนี้เป็นห้อยจอปะจอ จอปู
กินมาเมื่อกี้แล้วจอปู ในเตชินมันจะกินหมึกช็อตหนึ่ง
เอชินจะกินไหวปะ
นี่หมึกช็อต
เราอยู่ที่ร้านหมึกช็อตซาซิมิอ๋อ
นี่ไง
เอาเปล่า
ช็อตเท่าไหร่พี่ ร้อยยี่สิบ
เราจะมีผู้
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย ตะกี้ซื้อไอติมมันแก้วก่อยกันสิบเก้าบาทร้อยสิบเก้า
อ๋อ
เออ
อู้นี่ตัวใหญ่อะเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กๆ
เอาอ่ะ
เอา
เลยนะ
เอาเอาเอาช็อตหนึ่งครับ
แล้วถ้าเป็นตัวเนี้ยกี่บาท
อันนี้แป้งกันดิ ชิ้น
มาค่ะเราจะมีผู้หน่วยกล้าตายของเรานะคะเอ้ยไม่ใช่หน่วยกล้าตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกว่าผู้ชิมลองอ๋อ
ชิ้นมากี่เดียวขอทายเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอถ่ายหน่อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ภาพเดจาวูป่ะเนี่ย
แป๊บหนึ่ง อันนี้หมึก หมึกช็อตนะจ๊ะอ้าว เป็นยังไงบ้างจ๊ะคุณเตชิน ช็อตเดียวจริงๆมึงไม่กัดเลย
เป็นไงบอกรสชาติหน่อยดิ ฮะ โอเค
โอ้ปลาหมึกช็อต เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยนะเดี๋ยวก่อนนะ
ขอบคุณเลยแล้วก็ไปเลยไป
<laughs>
เห็นสดๆร้อนๆได้กัน
อืม
สุดยอด หมึกช็อตไปแล้วหนึ่ง
อันนี้ต้องใส่น้ำเค็มเหรอ
เรา ไปดูเมื่อกี้เราจัดน้ำไปแล้วเนาะน่าจะเผ็ดมาก แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีก ส่วนหนึ่ง
เนี่ยอูมิ
อย่างที่บอกตัวเนี้ยก็จะมีแต่ของสด
เนี่ยอูมิ
ว้าวอูนิทุกคนชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หอยเม่น ว้าว เราส่งฟิลฟิลประมาณนี้ นี่ไงเขากำลังน่าจะแกะอยู่ปะ นี่ไงคะกำลังแกะอยู่ทุกคน ก็จะเป็นเหมือนแบบหอยเม่นแบบนี้เลยนี่ไงพี่เบนเขากำลังแกะอยู่
นี่ไงเขากำลังทำนะ
น้องกำลังแกะอยู่
ไงเขากำลังทำ
อันนี้คืออะไร
อูนิ
หอย แต่เนี่ยอูมิ
อ๋อกำลังแบบลอก
อูมิ
น่าจะเป็นเมือกหรือเป็นอะไรสักอย่าง แต่เราทานไม่เป็นนะคะ
เว้นอันนี้หอยอย่างนี้
อันนี้หอยอะโมโห
มันมีเนื้อมันไง
มี
ขายเป็นชุดเนี่ย
อันนี้อูมิ เนี่ยหอยอ่ะ เออ
เนี่ย
จะลองเหรอ
ไม่ร้องแต่ดู
ดูวิธีการทำ
ไป
อ๋อ นี่หมึกไข่ทอดก็มี เกี๊ยวซ่า อันนี้เขาก็จะมีโซนแบบเป็นนั่งกินทุกคน แต่ว่าแดดจะค่อนข้างร้อนมากๆเลย แล้วจะมีไอศกรีม ขนมปลาก็มี ก็จะอยู่โซนนั้น
เนี่ยตัวนี้
อันนี้ก็จะมีน้ำเนื้อนี้ คนก็เยอะนะโซนนี้ทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่แออัดเท่ากับโซนแรก โซนที่เราไปดูตอนแรก ที่เป็นโซนใหม่
เออโซนนี้จะเย็นกว่านะคนไม่ค่อย
จะเย็นกว่า ไม่ค่อยนั่น
ก็ร้านมิกกี้ไงทราย
ตรงหนึ่งทุกคน ชาเมน
ร้านมิกกี้ไง
อ้าวเหรอ โอเค นี่เราอยากจะมาลองตัวนี้ค่ะ เขาว่ามันเป็นตัวชานมไข่มุกที่ทำเหมือนราเมน มันน่ากินมากทุกคน ก็เลยอยากจะลองดูนะคะ ว่าจะเป็นรสชาติเป็นยังไงชาเมนของเรา มีหลายอย่าง ชาเมนต้มยำกุ้ง
ต้องสั่งไว้ก่อน
อ้าวเหรอ
พี่สั่งตรงไหนอะ สั่งสั่งเอาอะไรอ่ะ
อันไหนคือแนะนำอะคะที่เป็นชาเมน
เป็นยัง
เป็นชาไข่มุก
อ๋อด้านนะสอดด้านนู้นใช่ไหม
ชาไทยเออ
อ๋อนี่ไงโถพี่เบน อ่า หน้ารองอะ มีแนะนำไหมคะ มีแนะนำไหมเอาด้านนู้นเหรอ ตรึบ เมนูออกใหม่เลยใช่ไหม ลองค่ะจัดมาเลย เป็นคัชชิ ค่ะ
โอ้ย
เก้าสิบเก้าบาทขอตั้งเลยค่ะ
ฮะ
อันนี้คือเมนูทั้งหมดใช่ไหมเอ่ย อืม ก็คือเราเอาน้ำมาดัดแปลงให้มันเป็นเหมือนของคาวประมาณนั้นใช่ไหมอ๋อ ทำเหมือนของคาว ค่ะทุกคนเขามีหลายอย่างหลายเมนูมาก เดี๋ยวเราให้ชม ทรายค่ะ นี่ อันนี้คือเราตัวชานมชามีเห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่หลายอย่างเดี๋ยวเรานั่งรอนะคะ มันก็จะแบบว่าอุ้ยน่ารอมากเดี๋ยวมาดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับผม ทุกคนอันนี้คือชาเมนที่เราสั่งไปเราสั่งเป็นอ่า อะไรนะคัชชี่เกี่ยวกับเป็นพวกชานมไต้หวันนะคะว่าเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะเปิดให้หน่อยค่ะ ให้น้ำเบนชิมก่อนก็ได้
ไม่เอา เอา
งั้นถ่ายให้หน่อย
งั้นเดี๋ยวฉันชิมเอง
ไม่
ทุกรายการเลย
อันนี้ก็จะเป็นชาเมนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้หนูคิดว่าน่าจะเป็นเจลลี่แน่นอนแต่ขอชิมก่อน อืมกรึบกรึบ ก็อร่อยนะ
เดี๋ยวชิ้นอยากอ่ะ
<laughs> อร่อยอร่อยอร่อยเดี๋ยวลองอันนี้เดี๋ยวลองอันนี้ อ๋อข้างในเขาจะเป็นเหมือนโฟสเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าปั่นเรียบร้อยแล้ว
มานี่
เฮ้ยอร่อย โอเคเลยอ่ะ
โมเดล
หืม ได้ค่ะ อ๋อ <laughs> เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
ไม่มีอะไรที่ยัดเข้าได้ละ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ มาลองค่ะทุกคนค่ะชาเมน ค่ะได้หมดเลยชาเมน อยู่ตรงโซนใหม่ของ
ตลาดปลาบางแสน
ตลาดบาร์นี่อยู่ตรงข้างหน้าเลยตรงสถานีรถไฟฟ้า
อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้า
อ่ะ พี่ชายขอกินไข่นะ
วันหลังพี่ชายไม่ต้องแปรงฟันมานะ วันวันหลังพี่ชายไม่ต้องแปรงฟันมา
อื
ให้เขากินเลย
ม เห็นเขากินอะไรแย่งกินหมด
เนี่ย
ชื่อมีคำหนึ่งไม่ได้รสชาติ
โอ้โหกินไม่ได้รสชาติด้วย
โอ้ปากจะเข้าถ้วยแล้ว
ยังไม่รสชาติอยู่เหรอ
ไปเราจะกลับกันแล้ว
ครับผม
ก็หมดเวลาเที่ยวแล้วนะ
หมดเวลาเที่ยวแล้วหมดเวลาสนุกอีกแล้ว ได้เวลากลับไปสู่โลกความเป็นจริงก็คือ
ทำงาน
<laughs>
โอเค งั้นก็บ้านบ้านสไตล์น้องเบนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็คลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวไหนทำอะไรก็คอยติดตามดูหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณคร
เจอกันใหัม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บบ๊ายบาย